ฑูตนรก ตอนมิคสัญญี จากบทประพันธ์ของพนมเทียน บทที่ สี่สิบสี่ คางคกที่ถูกสตาฟ ต่ำกว่าแท่นบูชาลงมาเล็กน้อยตรงปักเจ้าคางคกเฒ่ารอคอยเขาอยู่ก่อนแล้วในลักษณะอันเป็นบุคลิกเดิมของมันเช่นทุกครั้งที่เขาได้ประสบมา เสื้อกุยเฮงสีดำกางเกงแพรปังลิ้มสุราอาหารเพียบเต็มโต๊ะกลมเบื้องหน้าส่งควันฉุยเบิงตายิ้มร่าเหมือนเคยมายังเขา เพียงพริบตาเดียวที่ฤทธีพุ่งสายตาปราดเข้าไปอย่างคลางแคลงเขามองเห็นสีหน้าของตุงปักไม่ผิดอะไรกับคางคกที่ถูกสตาฟไว้มันไม่ได้เอ่ยคำปราศัยทักทายเช่นไรมาซึ่งเขาเชื่อว่าคงจะรอกระเดือกอาหารที่กองอยู่เต็มปากลงไปเสียก่อนและจังหวะนี้ฉลามร้ายย่างเข้ามาหยุดยืนอยู่เบื้องหน้ามีระยะห่างเพียงกระโจนช่วงเดียว ระวังตุงปักเล่นกลอะไรก็กูอีกนิดเดียวธรณีจะสูบมึง ฤทธีคำราม ตุงปักยิ้มเสยะอยู่ในอาการเดิมไม่พูดไม่ไหวติงตาปานแก้วสะท้อนแสงส่องวาวตอบเข้ามาส่วนฮกเกี้ยนหนุ่มผู้นำทางบัดนี้ความพรั่นพรึงชนิดหนึ่งทำให้มันแปรสภาพเหมือนคนบ้าดิ้นสะบัดร้องโวยวายแทบไม่คิดชีวิตฤทธีประเคนส้นของปืนเปรี้ยงลงไปบนคอต่อไอ้นั่นหวบลงไปกองอยู่กับพื้นชนิดหมดห่วงไปชั่วขณะ เขาดีดกายผึ่งเข้าไปประชิดตุงปักผู้นั่งอยู่บนเก้าอี้กลมเสยปากกระบอกปืนพรวดเข้าใต้คางอึดใจนั้นเองร่างอันเป็นดุษณียภาพของคางคกเจ้าเล่ห์ก็หล่นโครมครามลงไปนอนตะแคงอยู่บนพื้นไม่ผิดอะไรกับขอนไม้ล้มอันเกิดจากการสัมผัสของเขา บัดนี้ภาพที่ปรากฏในสายตาของเขาจึงแจ่มชัดมีดเล่มหนึ่งปักเดอยู่บนแผ่นหลังเยื้องไปทางด้านซ้ายเหลือแต่เพียงส่วนด้ามเท่านั้นที่ขาติดให้เห็นเลือดข้นเหนียว ซึมปรีออกมาเป็นทางและกองอยู่บนเก้าอี้ตัวที่มันนั่งอยู่ฤทธีอุทานออกมาสุดเสียงในเหตุการณ์ผันแปรอันคาดไปไม่ถึงตรงปักเป็นศพไปแล้วก่อนที่เขาจะเข้ามาถึงอย่างน้อยก็ไม่ต่ำกว่าสิบนาที ก่อนปัญหาทุกชนิดหูของเขาแว่วเสียงหนึ่งขึ้นท่ามกลางความสงัดมันเป็นเสียงหนักสั่นไหวอยู่เหนือศีรษะพอเงยแวบขึ้นก็มองเห็นรูปเจวิตมหึมาจำลองเป็นภาพเง็กเซียนฮ่องเต้เอ็นลงมาจากแท่นบังแสงโคมมืดมิดราวกับเงาของมหากาฬพาดมายังตำแหน่งที่เขายืนตะลึงงันอยู่